วันนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ธรรมดาที่ไม่ธรรมดาทุกคน ที่นี่เขาจะเป็นร้านรถเข็นแบบธรรมดาธรรมดาแบบนี้เลยนะ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะทุกคน แล้วเขาก็ยังมีฟรีเครื่องเคียงเป็นผักต่างๆ เป็นมะระเป็นถั่วงอก นี่คือพริกที่เผ็ดและแบบโหยหอมมากๆเลยทุกคน ถ้ากินกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยยิ่งเด็ดเอ็ดเอ็ดเอ็ด และนี่ได้มาแล้วนะทุกคน อันนี้กินเป็นเส้นเล็กไก่รวมและแฟน กินเป็นเส้นหมี่นะทุกคน ไม่เห็นได้น่ากินตรงไหนเลย อันนี้เรากิน อื้อหือ ว้าว ทุกคนดูจากหน้าตาก็รู้แล้วว่าร้อนแค่ไหนนะทุกคน พริกจัดไปเต็มๆเลยทุกคน พริกที่ว่าเผ็ดยังแพ้ความเด็ดอย่างเรานะทุกคน ไอ้ก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ที่เห็นว่าธรรมดาทุกคนบอกเลยว่า <sighs> อะไรคือซืดอา เนี่ยแล้วคือแบบโอ้โหเส้นกินเข้าไปก่อนคำหนึ่งอื้อหือ บอกเลยว่าเส้นร้อนต้องคายออกมาก่อน กินเข้าไปง่ายไงวะแม่งร้อนชิบหาย แต่ต้องกินร้อนๆแบบนี้ทุกคนถึงจะอร่อย โดยเฉพาะการขยำผักเข้าไปเยอะๆแบบนี้ มันคือทริคที่บอกเลยว่า กินแล้วอร่อยห่อยๆ ใส่ผักเยอะๆแบบนี้เลยทุกคนบอกเลยว่า อื้อหือ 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 นี่มันสวนผักแท้ๆที่แท้ทรู ตอนนี้คือเอา 10 ล้อมาฉุดก็ไม่อยู่ทุกคน อร่อยมาก นี่คือดูให้ดูไก่เขา โอ้โหย เป็นไง น่ากินปะล่ะ ตีนนี่คือยุ่ย ยุ่ยแบบไม่มีอะไรกั้น นี่ลูดมาปื๊ด หลุดปื๊ด หลุด หือ และนี่ข้อตรงนี้ทุกคน อื้อหือ บอกเลยว่าอร่อย แต่ปกติเขาก็จะมีข้อให้นะทุกคน แต่วันนี้มาไม่ทัน มาเร็วเกินไป